สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทย สะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ ตรงนี้นะ มุมตรงนี้แล้วก็นะ ช่วงของฤดูใบไม้ผลิวันนี้นะ เราจะพามาชมดอกไม้แล้วก็พูดถึงประสบการณ์เนาะ การที่เราจะมาหาแฟนโสดนะคะ แฟนชาวต่างชาติที่โสดหาได้ที่ไหน อันนี้ประสบการณ์โดยตรงนะ เราต้องเอาตัวเราเองมาเที่ยวสักครั้งในยุโรปนะ เราอาจจะเจอเนื้อคู่เราอยู่ที่นี่ เพราะอย่างที่บอกเนาะ หนุ่มโสดเขาก็จะไม่ได้แบบมีเงินเยอะเนาะ เขาก็จะไม่สามารถไปท่องเที่ยวนู่นนั่นนี่ได้เนาะ มันเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไร เขาต้องเก็บสะสมประสบการณ์ แล้วก็เก็บเงิน แล้วก็การทำงานที่เยอะพอ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะหาหนุ่มโสด เราต้องเอาตัวเราเองมาเที่ยวในประเทศของเขา อันนี้มาจากประสบการณ์โดยตรงเนาะ เราก็ไม่รู้จะแนะนำแบบไหนนะคะ แล้วการที่เราจะมาเที่ยวยุโรปช่วงนี้นะ ก็เป็นการที่เหมาะนะ อาจจะไม่มาหาแฟน แต่เรามาท่องเที่ยวในยุโรปช่วงนี้ก็จะสวยมากๆเลยนะ ที่เราเห็นนี่ก็คือดอกแมกโนเลียนะ ซึ่งแมกโนเลียนะ ซึ่งดอกไม้ชนิดนี้นะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความรักแล้วก็ความสง่างาม เราก็จะพามาเดินชมรอบๆ ในเมืองของเรานะ บ้านแต่ละบ้านนะ ช่วงนี้เขาก็จะอวดดอกไม้ เขาจะมาแบบ จะสวยมากๆ ซึ่งมันจะแบบตั้งตระหง่านะ เราปั่นจักรยานไปนี่เราก็อยากจะให้ได้รับชมเนาะ แล้วก็มีดอกไม้อื่นๆอีกมากมายนะ ในช่วงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นดอก เอ่อ ดอกลูกแพรในสวนของเรานะ ซึ่งก็มี เอ่อ ดอกที่เขาบานขึ้นมาแบบนี้แล้วนะ ทำให้เรานึกถึงอะไรเนาะ ทำไมเราถึงชอบมาอยู่ยุโรป เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สวยไปหมด และทำให้เรามีความรู้สึกแบบมีความสุขกายสบายใจนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาหาแฟน เอ่อ ที่นี่นะ แค่เรามาท่องเที่ยวช่วงฤดู ฤดูนี้นะ ก็เป็นช่วงเดือนมีนาคม มีนาเมษา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา ช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูหน้าร้อนเราจะสามารถมาได้ช่วงนี้นะ อันนี้ก็เป็นช่วงแรกที่เรามาเหยียบที่นี่ครั้งแรกก็มาในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะ ก็เป็นช่วงหน้าร้อน ซึ่งอย่างแน่นอนนะเราอาจจะมาเดินสะดุดหนุ่มๆที่นี่ได้นะ นะคะ เพราะฉะนั้นหนุ่มโสดก็เป็นคนที่เขาจะไม่มีเงินเยอะที่จะสามารถไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้ ถ้าเราอยากมีแฟนโสดหรืออยากมีหนุ่มโสดเราก็ต้องเรียกว่าสักครั้งหนึ่งมาท่องเที่ยวที่นี่นะ อาจจะเป็นพรหมลิขิตหรืออะไรก็แล้ว แต่อันนี้ก็เป็นดอกไม้สีชมพูก็จะชอบมากๆเลยนะ อันนี้มันก็เป็นผักด้วยนะ แล้วช่วงนี้นะคุณจะนึกภาพมาจะมีสีชมพู สีเหลือง สีเขียว ซึ่งทำให้เรามีความแบบแบบความแบบสบายแล้วก็ธรรมชาติที่สวยๆแบบนี้นะ ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีแล้วก็สดใสไปตามดอกไม้ไปตามสถานการณ์ในช่วงนี้เนาะ อย่างแน่นอนนะคะ หนุ่มโสดเราก็อยากจะบอกว่าทำไมเขาก็ไม่ชอบที่จะแต่งงานสามีเราเนี่ยเพื่อนเขาแต่ละคนนี่ยังไม่ได้แต่งงานนะ แล้วเราก็เคยแบบว่าจะแนะนำเพื่อนของของของสามีนะว่าเขาจะชอบสาวไทยไหมเราเคยถามสามีเรานะอันนี้ รู้ไหมว่าเขาตอบว่าอะไร เขาถามมาเลยคำหนึ่งว่าเขาต้องมีเงินเยอะใช่ไหมล่ะ เขาก็พูดไง เพราะว่าหนุ่มหนุ่มโสดเนี่ยเขาจะไม่มีเงินเยอะนะคะ แล้วหน้าที่การงานเขาก็ไม่ต้องอะไรเยอะ เขาก็แบบใช้ชีวิตแบบสบายๆ เราก็เลยอึ้งไปนิดนึงว่า ถ้าแต่งงานกับผู้หญิงไทยเนี่ยต้องมีเงินเยอะ เพื่อนของฉันเขาไม่ได้มีเยอะพอ อันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างในความคิดของหนุ่มโสดนะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปเจอหนุ่มโสดที่ประเทศไทยแล้วเขาแบบไม่แต่งงานเลยนะเป็นเรื่องที่ยาก คุณต้องหยุดคิดนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นแบบ เอ่อ เรียกว่าเตือนสติให้เรานึกถึงหลักความเป็นจริงเนาะ หนุ่มโสดที่เขาไปเที่ยวประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกเนาะ เขาหนุ่มโสดแต่เขาอาจจะ <laughs> เรียกว่าพ่อแม่ช่วยในการที่ support นะ อย่างที่เขารักเราจริง แล้วก็อุปสรรคของเราที่จะเจอก็คือแม่ย่านะ อันนี้เราก็ต้องคิดนิดนึง เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาหนุ่มโสดแล้ว เรียกว่า เอ่อ จะไม่มีอุปสรรคเลยอะ เป็นไปได้น้อยมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาแชร์เกี่ยวกับการที่เราจะมาเที่ยวยุโรปก็ควรจะมาช่วงนี้ อยากจะมีแฟนโสดๆ เราก็อาจจะต้องเรียกว่าลงทุนมาเที่ยวมาท่องเที่ยวที่นี่นะ อุ้ยอันนี้ก็สวยมากๆ อันนี้ดอกกุหลาบที่เขากำลังจะเริ่มเริ่ม คุณคะ ตอนนี้นะมันเป็นอะไรที่กำลังแบบว่าสวยงามไม่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบดอก เอ่อ แมกโนเลีย แล้วก็ดอกอื่นๆนะ ช่วงนี้นี่บอกได้เลยว่ามันเป็นความสุขที่เราต้องรีบมากอบโกย เราไม่ไปไหนไกลนะ ถ้าเราอยู่แบบชนบทนี่คุณจะมีความสุขแบบชนบท เราก็จะเข้าไปในสวนไปส่องดอกกุหลาบของเรา อันนี้ก็ดอก ดอกอันนี้ก็สวยมากๆนะคะ ซึ่งอันดอกกุหลาบนี่มันดอกกุหลาบพันปีและเป็นดอกกุหลาบ สวยที่ในบ้านของเราก็มีปลูกด้วยนะคะ คุณไม่ต้องไปไหนนะช่วงนี้คุณอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เหมาะมากๆเลยคุณสามารถแพ็คกระเป๋ามาเที่ยวกับแฟนคุณได้ช่วงนี้ใครที่กำลังติดต่อกับหนุ่มชาวต่างชาตินะช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณให้เขาเชิญคุณมาที่ยุโรปได้เลยนะมันจะ สวยงามทุกๆที่เลยนะไม่ว่าเขาจะเอาเรามาวางแล้วก็เดินเล่นรอบๆบริเวณบ้านเนี่ยก็จะมีดอกไม้ที่ ปลูกครั้งเดียวแล้วเขาก็อยู่ได้ตลอดตลอดไปเลยนะอันนี้ก็ปลูก ง่ายแล้วก็ไม่ต้องรักษาเยอะ แล้วเขาก็จะขยายพันธุ์เองถ้ามี ลมแล้วก็อะไรเงี้ยกลีบเกสรเขาก็จะร่วงโรยไปนะอันนี้ก็เป็นเหมือนดอก กล้วยไม้อีกพันหนึ่งอันนี้ก็เป็นดอก เอ่อดารารัตน์เนาะ ซึ่งอย่างแน่นอนเขาก็จะมีหลายสายพันธุ์นะดอกเขาจะคล้ายๆกันนะวันนี้เดินชมธรรมชาติแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ สักเล็กๆน้อยๆเผื่อเป็นแนวคิดแล้วก็คนกำลังจะเริ่มต้นเอจะเริ่มต้นอย่างไรดีเพื่อที่จะ อาจจะมาอยากมาใช้ชีวิตในต่างแดนอาจจะอยากมีคู่หรืออาจจะมาหาประสบการณ์เนาะเราก็ต้องเลือกประเทศแล้วก็เลือก เอ่อ สถานที่เนาะ แล้วก็ต้องดูว่า คนที่เราเลือกเขาอยู่โซนไหนของยุโรปนะไม่อยากไปอยู่แบบ ชนบทมากๆเลยมันก็อันตรายนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ เราต้องดูให้ดีๆนะในเมืองของเราเนี่ยก็เป็นเมืองที่น่าอยู่นะ เมืองพลังสตัดของเราเนี่ยก็เป็นเมืองที่แบบชนบทแต่ว่าเป็นชนบทที่ทันสมัยมีการจราจรที่สะดวกสบายเราไม่ต้องกลัวเนาะ แล้วก็ต้องหาเพื่อนคนไทยไว้ด้วยเราก็มีเพื่อน หนึ่งคนแล้วที่เราอุ่นใจได้เราก็ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนนะเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราได้ด้วยเนาะเพื่อน รักเพื่อนสนิทแล้วก็เพื่อนตายก็เป็นญาติกันด้วย นะคะ ช่วงนี้อย่างแน่นอนเลยดอกอะไรที่มาแรงเนี่ยดอก แมกโนเลียนี่เป็นดอกที่ อุ้ยเราอยากจะไปจับ ไปกินอะไรเขาเลยนะ เป็นดอกไม้ที่เรียกว่าดูแล้วบอบบางสบายตามากๆก็ขอบันทึกภาพเอาไว้ ตรงนี้เนาะก็หวังว่าเราจะส่ง ความสุขในรูปแบบของดอกไม้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ ดีๆให้ได้รับฟังให้ได้มีความสุขกับ ธรรมชาติแล้วก็ความรู้ ดีๆไปด้วยกันนะคะสำหรับ คลิปในช่องของเราก็มีการออกอากาศสดทุกวันเลยนะ ใครอยากจะมาใช้ชีวิตแล้วอยากอยู่ ในชนบทเรียบง่ายในช่องของเราก็มีหลากหลายแล้วก็มีงานในต่างแดน มีการท่องเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็มีงานฝีมือต่างๆนะในช่องทางของเราอีกหลายช่องทางก็ไปกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันด้วยนะ เดี๋ยวมาเดินชมดอกไม้เพลินๆไปด้วยกัน สุดท้ายขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเนาะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของเรานะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะ มาชมดอกไม้ด้วยกันค่ะ